องค์พระคุณแม่จันดีท่านได้อาราธนาพระเกศาท่านมาให้ดู ภาพที่เห็นในเกศาของท่าน พอดูปั๊บเส้นเกศาของท่านเปล่งประกายรัศมี แสงสีต่างๆเจิดจ้ามากจนมองไม่เห็นเส้นเกศา แต่ข้าน้อยต้องแปลกใจยิ่งขึ้น เมื่อมีแสงส่องประกายเลื่อมเหมือนเปลวไฟ แต่ไม่ใช่เพราะเลื่อมมาก ความเจิดจ้าที่ส่งประกายนั้นแทบจะมองไม่ได้ ถ้ามีอะไรมาใกล้คงมอดไหม้เป็นจุณ พระอาทิตย์ที่ดูน่ากลัวไม่อาจเทียบได้เลย ข้าน้อยกราบเรียนถามพระคุณแม่ขณะนั้น ว่าทำไมแสงถึงแปลกประหลาดมหัศจรรย์ขนาดนี้ เหมือนไฟแต่ไม่ใช่ ข้าน้อยไม่สามารถเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นออกมาเป็นคำพูดได้ ถึงความอัศจรรย์แปลกประหลาด ประกายไฟของคุณวิเศษส่งประกายประสานกัน บนล่างขวาซ้ายสถานกลาง ทะลุทะลวงไปหมด จากภาพที่เห็นคงทะลุไปไม่มีประมาณ เลื่อมระยับพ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 ับน่าอัศจรรย์ องค์พระคุณแม่ตอบข้อข้องใจของข้าน้อยกับภาพที่เห็น ท่านบอกนั่นแหละตามธรรมะท่านกล่าว ของเหนือโลกจะมีอะไรในโลกเทียบได้ ในขณะที่ข้าน้อยเฝ้าชมความมหัศจรรย์ที่เหนือโลก ข้าน้อยได้น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประทับนั่งอยู่ท่ามกลางแสงสีรัศมีฉัพพรรณรังสี มีใบโพธิ์ครอบองค์ท่านไว้ สว่างไสวมาก ความวิเศษอัศจรรย์ที่เห็นอยู่ขณะนี้มาจากองค์ท่าน พระองค์ทรงเมตตาให้เห็นในอายตนะที่ไม่มีดินน้ำลมไฟของท่าน จนเป็นที่แน่ใจว่าเป็นองค์ท่านจริงๆ จึงเปลี่ยนให้ชมสีธรรมชาติในหลักธรรมชาติที่พระองค์ทรงอยู่ เลื่อมระยับบอกไม่ได้เทียบไม่ถูก ข้าน้อยเฝ้ากราบชมความวิเศษอัศจรรย์ที่มนุษย์ปุถุชนคนหนาไม่อาจรู้อาจเห็นได้เลย ถ้าทุกๆพระองค์ไม่ทรงเมตตา ข้าน้อยขอน้อมกราบองค์พระหลวงตาองค์พระคุณแม่ ที่เมตตาเปิดแดนนิพพานให้ลูกหลานได้เยี่ยมชม ได้เคารพกราบไหว้บูชาใจ เพื่อเป็นกำลังใจบุกบืนเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ สาธุ ขอให้พวกข้าน้อยลูกหลานที่อยู่ณที่นี้ ได้ทรงธรรมบริสุทธิ์ดุจทุกๆพระองค์ด้วยเทอญสาธุ ขณะนั้นองค์พระพุทธเจ้านั่งเทศน์โปรดสัตว์ ดูกระเทือนไปทั่วสามไตรโลกธาตุ ต่อมาเปลี่ยนเป็นพระหลวงปู่มั่น แล้วเปลี่ยนเป็นพระหลวงตา และเปลี่ยนเป็นพระคุณแม่จันดี ทุกๆพระองค์ทรงเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆ ให้ดูในสี่พระองค์ ทั้งครองจีวร ทั้งทรงหลักธรรมชาติของพระจิตที่บริสุทธิ์ของท่าน ไม่มีความแตกต่างให้เห็น แสงสีรัศมีฉัพพรรณรังสี เรื่อมระยับเปล่งประกายเหมือนกัน ดังเป็นอันเดียวกัน เท่ากัน เสมอกัน ข้าน้อยขอก้มกราบราบเศียรด้วยความเคารพบูชาในธรรมของทุกๆพระองค์ ต่อมาเห็นพระคุณแม่จันดีประทับนั่งเทศน์แทนที่องค์พระพุทธเจ้าประทับอยู่ แท้จริงตรงที่ทุกๆพระองค์เมตตาให้เห็นในขณะนั้น เป็นสถูปปฐมเทศนาขององค์พระพุทธเจ้า เห็นองค์พระคุณแม่มีใบโพธิ์สว่างไสว รัศมีฉัพพรรณรังสีเปล่งประกาย ข้าน้อยกราบเรียนท่าน ท่านจึงบอกให้จ่อจิตฟังธรรมท่าน พร้อมองค์ท่านได้เอามือจับหลังข้าน้อย พระธรรมขณะที่ท่านเมตตา ดันขึ้นมาในจิต สาธุ ข้าน้อยขอกราบบูชาพระธรรมท่าน จิตคือพุทธะ ธรรมะคือธรรมชาติ น้อมจิตเข้าสู่ธรรม ชำระขาดซึ่งกิเลส รสแห่งธรรม ชำนะซึ่งรสทั้งปวง จิตพุทธะคือที่สุดแห่งธรรม สิ้นทุกข์ สิ้นโลก สิ้นธรรม จึงเหนือ โอภารสคือรสแห่งธรรม ที่สุด ที่สุด ของที่สุด จึงเรียกว่าเหนือ เหนือบัลลังก์โลก เหนือบัลลังก์ธรรม จึงได้ครอง สว่างแท้คือธรรม ทั่วไตรโลกา หาที่เปรียบไม่ได้ ผู้ใดได้ครองจึงเป็นทองทั้งแท่ง จิตคือพุทธะ พุทธะคือจิต มีอยู่ในทุกตัวสัตว์ สะพานโลก สะพานธรรม ขาดลงตรงกลางจิต จึงประดิษฐ์พระขึ้นทั้งองค์ ทรงธรรมแท้จึงเป็นหลักธรรมชาติ วิสุทธิจิต วิสุทธิธรรม เลิศล้ำเหนือโลก พุทธะคือจิต จิตคือพุทธะ พุทธะแท้รวมอยู่ที่ใจ ประเสริฐแท้คือธรรมเหนือโลก กราบคุณพระพุทธ กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ น้อมนำที่จิต สถิตที่ดวงใจ ขอให้ธรรมดวงเลิศของทุกๆพระองค์ จงมาสถิตที่จิตของพวกข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 พวกข้าพเจ้าขอน้อมอนุโมทนาสาธุการกับทุกๆพระองค์ ที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ที่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด วิสุทธิจิต วิสุทธิธรรม สว่างล้ำเหนือโลก เหนือสงสารไม่มีประมาณ ข้าพเจ้ากราบขออนุโมทนาสาธุการ ผู้ได้ครองธรรมทุกๆพระองค์ด้วยเทอญสาธุ กราบขอเมตตาบุญญาบารมีจากทุกๆพระองค์ ขอให้พวกข้าพเจ้าได้ทรงธรรมดังทุกๆพระองค์ด้วยเทอญ ธรรมดวงบริสุทธิ์ ขอจงมาสถิตที่จิตของพวกข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ วิสุทธิจิต วิสุทธิธรรมของทุกๆพระองค์ ช่างงามล้ำไม่มีประมาณ พวกข้าพเจ้าขอน้อมกราบอนุโมทนาสาธุการกับทุกๆพระองค์ ผู้ทรงธรรมดวงเลิศดวงประเสริฐ สว่างไสวทั่วไตรโลกาด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอให้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเมตตาสัตว์โลกผู้มืดหนาด้วยเทอญ สาธุ ต่อมาภาพสุดท้ายที่เห็น เห็นเป็นองค์พระหลวงตากำลังสนทนากับองค์พระหลวงปู่มั่น เหมือนปรึกษาหารือกัน ต่อมาดูเล็บเท้าองค์พระคุณแม่ เห็นพระสงฆ์สาวกนั่งสลับซับซ้อนเต็มไปหมด แท่นประทับองค์ท่านดูวิเศษอัศจรรย์ เป็นแก้วแวววาว ตอนนี้ ทุกๆพระองค์ลุกขึ้นกำลังเดินหันหน้าเข้าไปทาง ทิศตะวันตก และเดินมากราบองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งองค์พระพุทธเจ้ากำลังนอนตะแคงขวา เหมือนในท่าปรินิพพาน ท่านนอนนิ่งสงบ เหมือนไม่รับรู้ว่าพระสงฆ์สาวกท่านมายืนอยู่ และเห็นพระหลวงตาและพระคุณแม่รวมอยู่กับพระสงฆ์สาวกองค์อื่นๆ องค์พระหลวงตาท่านจะเมตตาให้เห็นท่านเป็นองค์ใหญ่กว่าทุกๆพระองค์ พระสงฆ์สาวกกำลังยืนสำรวมต่อหน้าองค์พระพุทธเจ้า เห็นพระหลวงตาหันหน้ากลับมา กำลังเดิน พาพระสงฆ์สาวก กลับออกมาจากที่องค์พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ขณะนี้พระสงฆ์สาวกดูเต็มไปหมด มีองค์พระหลวงตาและองค์พระคุณแม่ แต่องค์พระคุณแม่แยกออกมา องค์ท่านสว่างไสวทั้งองค์ พระสงฆ์สาวกต่างหันหน้าไปทางทิศใต้ และองค์พระหลวงตากับองค์พระคุณแม่อยู่ในท่าปางประทานพร แสงสว่างเปล่งประกายเต็มที่เหมือนท่านลอยไปกลางอากาศ องค์ท่านสูงใหญ่ประทับนั่งลงในใบโพธิ์ครอบไว้ แวดล้อมด้วยพระสงฆ์สาวกสว่างไสวทุกๆพระองค์ องค์พระคุณแม่ยืนขึ้น ถัดมาเห็นองค์พระหลวงตานั่งเคี้ยวหมาก องค์ท่านจะดูสูงใหญ่กว่าทุกๆพระองค์ ซึ่งท่านทรงเมตตาขยายใหญ่ในขณะที่ดูในพระธาตุ องค์ท่านจะงดงามผุดผ่องกว่าองค์จริงเหมือนพระพุทธเจ้า เวลาท่านก้าวเดิน เหมือนพระพุทธเจ้าปางลีลา จีวรท่านจะพลิ้วไปมาให้เห็น ต่อมาดูพระเกศาพระคุณแม่ต่ออีก เห็นแสงสว่างไสวเรื่อมระยับจนมองไม่เห็น เปรียบเหมือนจอภาพ แต่เป็นจอภาพที่มีแสงสีเปล่งประกายพับพับพับ ฉับพลันรังสีดูครอบไปทั่วโลกธาตุ จนไม่สามารถบอกได้ว่าที่นี่เป็นแดนอะไร และเห็นความสว่างขาวนวลเป็นลำพุ่ง พุ่งไปแสงขาวนวลสวยงามยิ่งกว่าพระจันทร์วันเพ็ญ ความสว่างพุ่งไปเห็นองค์พระหลวงตาและองค์พระคุณแม่นั่งอยู่ แสงที่เห็นพุ่งออกมาจากองค์ท่าน พุ่งออกไปไม่มีประมาณ มีพญานาคขดตัวให้ทั้งสองพระองค์นั่ง และคอยบังแสงบังลมให้ท่าน พญานาคมีเจ็ดเศียรและอ้าปากทุกตัว ขณะนั้นพญานาคได้แสดงอิทธิฤทธิ์เต็มที่ แผ่ขยายใหญ่เต็มที่ ที่หัวพญานาคเหมือนกำลังผงกหัว ทำความเคารพ ท่านผู้วิเศษบริสุทธิ์ พระจิตที่บริสุทธิ์กำลังแผ่เมตตาให้พญานาค เห็นเป็นลำแสงพุ่งไปที่พญานาค หัวของพญานาคก็หมอบลงกับพื้นเพื่อรับพร ต่อมาภาพเปลี่ยนเป็นพระหลวงตานั่งอยู่บนเจดีย์มีใบโพธิ์ครอบไว้ และองค์พระคุณแม่นั่งต่ำลงมา ดูวิเศษ อัศจรรย์แสงสีรัศมีจากพระจิตท่านเปล่งประกายอย่างเต็มที่ ตอนนี้รอบองค์ท่านเป็นลำแสงสารพัดสีสวยงามมาก เจิดจ้าเป็นประกาย พระหลวงตานั่งเทศเมตตาลูกศิษย์ลูกหา องค์พระคุณแม่นั่งถัดไปครองจีวรสีขาว และเปลี่ยนเป็นสีกลัก ให้เห็นว่าเป็นท่านก่อน มีพญานาคคอยอารักขา ท่านทั้งสองพระองค์อยู่ตลอดเวลา พระหลวงตากำลังเดินเหมือนจะไปโปรดสัตว์นรกอีกครั้ง องค์ท่านเสด็จอยู่ปากหลุม องค์ท่านสว่างไสวงดงาม มีความสว่างเป็นลำแสงที่พุ่งออกไป บางครั้งก็หดเข้ามา คงเป็นเพราะกรรมของสัตว์นรก นรกที่นี่ดูแปลกเหมือนอำพราง บางครั้งก็เห็นปากหลุม บางครั้งก็มองไม่เห็น ขณะนั้นองค์พระคุณแม่ลงไปในหลุม ความสว่างไสวปานแสงอาทิตย์ เห็นสัตว์นรกสองตัวอยู่ในหลุม เป็นหลุมนรกของสัตว์นรกที่มีกรรมหนัก ถูกโซ่ตรวน ผูกไว้นับเส้นไม่ได้ จนสัตว์นรกกระดุกกระดิกแทบไม่ได้ พระจิตที่บริสุทธิ์พุ่งความเมตตาไปช่วยสัตว์นรกที่กลางหน้าอก สัตว์นรกสว่างจ้าขึ้น ทั่วทั้งตัวหน้าตาของสัตว์นรกเปลี่ยนไปมาเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ไปมาไม่ซ้ำกัน องค์ท่านก็พยายามที่จะโปรดพวกเขา องค์ท่านยื่นมือไปช่วยดึง ขณะนั้นองค์พระหลวงตาแยกองค์เป็นพระสงฆ์สาวกหลายๆพระองค์เป็นพันๆองค์ เพื่อจะช่วยสัตว์นรก อนิจจากรรมของสัตว์นรกใหญ่หลวงนัก องค์ท่านไม่อาจช่วยได้ สัตว์นรกทั้งสองก็ต้องได้ชดใช้กรรมที่เขาได้ทำมา ตอนนี้องค์พระหลวงตาและพระสงฆ์สาวกเสด็จขึ้นมาจากหลุมนรกแล้ว ทุกๆพระองค์มองลงไปในนรกอย่างสลดสังเวชใจ ต่อมาเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่ง องค์พระหลวงตาก็มานั่งกราบองค์ท่าน และตอนนี้พระสงฆ์สาวกก็มากราบเต็มไปหมด พระหลวงตาก็ลงมานั่งรวมกับพระสงฆ์สาวกทุกๆพระองค์แล้ว